ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเส้นทางที่ โอ้ย <laughs> ที่มาเลาะขายของนะครับเด้อ ที่มาเลาะขายของแต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่นละ โอ้ย อันนี้ยังถือว่าดีนะครับ ทาง ฝนตกมันก็สิเป็นโศกๆ หลุมๆ บ่อๆ แน่เนาะครับเนาะ ออกจากหมู่บ้านมาแล้วก็มาเลาะขายตามท่งไฮ่ท่งนาครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ออกมาอยู่นานะครับ เดี๋ยวเบิ่งกับข้าวกะเหลือหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ อยากเงียบแน่เพราะว่าฝนตกนะครับ เหลือหลายเติบอยู่ โอ้ โอ้ แน่ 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 หลุม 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 ไปพี่น้อง ไปเลาะนำกันเนาะครับเนาะ เลาะขายของนำกันครับผม ของนำกันครับ นี่พี่น้อง ตรงหน้าเพิ่นตัดข้าวออกนะครับ ตัดข้าวออกแปนเลย ตัดข้าวออกแปนเลยครับ ตอนนั้นเป็นข้าวหว่านมันต้องตัดยอดมันนะครับเนาะ โอ้ย บรรยากาศดีครับ ฝนตกรินริน แต่ว่าตอนนี้มันก็เซาแล้วล่ะครับ เซารินแล้ว ข้างๆ ก็เป็นไฮ่มัน โอ้ย หลุมอีกแล้วครับ หลุม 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 เอ้ย โอ้ย มันงามเป็นงามเด้อครับเด้อ มันเขาเจ้าจะแม่นงามครับ เอ้ย ใบเขียวอุบหุบอยู่ เอ้ย เอา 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 ไป ทางขายของครับผม บรรยากาศดี บรรยากาศดี ของเขา ซึบ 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 มาไกลเติบครับ สักพักหนึ่งจั่งสิพ้อเฮือนหลังหนึ่ง <laughs> พ้อเฮือนหลังหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับเนาะ ซึบ โอ้ย เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อทาง แต่ว่าก็ถือว่าดีครับ ทางนี่ดี มีทางที่ทรหดกว่านี้อีกครับผม <laughs> ครับ เอาไปขายของนำกันครับ ขายของนำกันครับ มาแล้ว ไปกันต่อเลยพี่น้อง เมื่อไปว่างหันก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ได้ 70 บาท ได้ 70 บาท ก็ได้แถมของหวานเพิ่นไปถุงหนึ่งครับ ลงมาก็ได้หม่องละ 5 ละ 10 ละ 20 พอได้ตื่มกันครับ เพราะเพิ่นอยู่พุ้นน่ะ แต่ละหลังเพิ่นอยู่นำ มาอยู่นำไฮ่นำนานะครับ เลาะไปนำกันเลย เลาะขายตามท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับ มาฮอดแล้ว ฮอดแล้ว โอ้ กำลังกินข้าวพอดีเลย กำลังกินข้าวเลย <laughs> ครับ ได้หยังกินครับ โอ้ แกงหน่อไม้ ไปกันต่อเลยครับผม โอ้ย ซ่อนตะมันเพิ่นนี่แล้วพี่น้องเอ้ย มันจั่งใดจั่งไปงามแท้ เขียวอุบๆ อยู่ เอ้ย โอ้ เดี๋ยวนะ มันงามหลายเด้อพี่น้องเด้อ หมาก็ยังตกใจ โอ้ย เหยียบหมาแล้ว โอ้ ใส่แนวได้ไปตกปลาบ่ ได้อยู่บ่ โอ้ย บ่หมานที่ตัวสัน พี่น้อง พ้อยายเราอีกแล้ว ขาประจำช้ำใจ โอ้ย ไปหาจักคนยาย หาจักคน คนเดียวอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเราจะฝากเรื่องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย อันนี้เป็นห้วยบ่ครับ ยาวไปหั้นมีแต่ป่าไผ่เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เขาเจ้าข้าหาเห็ดโพด ในกะต่ากับแม่น พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย โอ้โห โทษ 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 ได้เห็ดไข่สองดอก โอ้ย นี่ก็แม่นบ่เนี่ย โอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่ เขาหาผู้เดียวแหม โอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง ยายลาวขับรถเองพร้อมเด้อ ขับสามล้อเองพุ้นน่ะ โอ้ย ว่าสิให้เบิ่งหน้ายายแหน่ ลาวเก่งส่ำใด ลาวว่ายายลาวอายกล้องลาวว่า โอ้ย เบิ่งแหน่
มันหันเมื่อย
มาได้จังได๋ บ้านค่อยขนขึ้นมาบ่ครับ
แม่น ค่อยหาบ
โอ้โห หาบขึ้นมาใส่รถเอา
เมื่อย
โอ้ย ลาวเก่งอีหลี ตอนหาน่ะม่วนแล้ววะ ตอนหาบน่ะเมื่อย โอ้ย ยายลาวเมือแล้วบัดนี้ โอ้ย เก่งคักเว้ย หาผู้เดียว ซื้อถ่านเมือนำครับ <laughs> เพิ่นให้สอบละ 120 <laughs> ขายของแลกถ่านครับ โอ้ย เรานะ ยายลาวไปแล้ว เก่งคักขนาดหาหน่อไม้คนเดียวพี่น้องเอ้ย หาบขึ้นมาใส่อันถิ่มไว้รถแล้วก็ลงไปหาอีก <laughs> ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ โอ้ มาขายของแล้วพ้อยายลาวหาหน่อไม้ ถ่ายให้พี่น้องดู สำหรับวันนี้สวัสดีครับ